ลูกหลานๆได้ทำต่อ ตอนนี้หน้าที่ของป้านิดคือหลังจากสร้างธุรกิจแล้วตอนนี้ก็มาสร้างอาชีพให้กับคนนะครับ
ล้างดีกว่า อะไร
เพราะว่าป้านิด
ใช่นะคะ
ยังล้างไม่ได้
เอาความรู้ในการทำน้ำพริกนี่นะครับ
เอาดินออกก่อน
ส่งต่อให้กับบรรดาเด็กเยาวชน
นี่ เอาดินออกก่อนแล้วค่อยล้างนะคะ
หรือแม้กระทั่งผู้สนใจนะครับ
ล้างจุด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 
ได้สูตรน้ำพริกของป้านิดนี่ไปทำเป็นอาชีพนะครับ
ล้างจุด ล้างจุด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 
ใช่ค่ะ เพราะว่าป้านิดเองก็สร้างครูอาสาขึ้นมากลุ่มหนึ่งนะคะ
ไปกินข้าว
ครับ
ซึ่งเป็นผู้สูงอายุที่เกษียณแล้วทั้งนั้นนะคะซึ่งกลุ่มนี้แหละค่ะเขาจะไปรวมตัวกันอยู่ที่วัด
กินข้าวจุด จุด
นี่เห็ดอะไรบ้าง
ตโนดนะคะอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะคะเพื่อที่จะเปิด
เห็ดอะไรเนี่ย
เห็ดปลวก
พื้นที่ในการสอนน้ำพริกสูตรต่างๆ
เห็ดปวกอันนี้เห็ด
รวมถึงอาหารอื่นๆด้วยนะคะ
เออเหมือนกัน
ให้กับเด็กเยาวชนแล้วก็คนทั่วไปที่สนใจเรื่อง
เห็ดอะไร
เห็ดปลวกหรือเห็ดโคน
นี้นะคะ และที่สำคัญก็คือยังทำน้ำพริกเพื่อสุขภาพขายที่วัดแห่ง
อันนี้เห็ดอะไร
เห็ดปลวกเหมือนกันเนาะ
นี้ด้วย เพื่อที่จะนำเงินที่ได้จาก
เห็ด อันนี้เห็ดปวก
ครับ
การขายน้ำพริกนะคะ
นะคะ เห็ดอะไร
เอาไปเป็นกองทุนนะคะในการสร้างลานบุญลาน
เห็ดไข่
เห็ดไข่นะคะ
ธรรมก็ต้องสา
นี่เห็ดอะไร
ธุให้กับป้านิดด้วยนะคะ
เห็ดไข่เหมือนกันจับหรอก อืม
วันนี้ทำน้ำพริกสมุนไพรผัดฉ่าพริกไทยดำ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงสดที่เราจะต้องเตรียมนะคะ
เอาเหรอเปิดปีเอาเปิดปี
แล้วก็เตรียมเสร็จแล้วก็นำมาหั่นซอยละเอียดละเอียดอย่างนี้
นี่ใครไปหามาคะ
แล้วก็นำไปโขลกนำไปปั่น
ตาสีนะคะ
งานที่ป้านิดทำนั้น
หาเยอะมาก
มาสอนให้น้องๆ
เลย
ให้นักเรียนหรือกลุ่มแม่บ้านพึ่งพาตนเองได้
ขับเดิมชื่อไอ้เรื่องเธอ
และให้น้องๆเนี่ยเขาสามารถที่จะไปต่อยอด
ไอ้ปูปู ไอ้เรื่อง
แล้วก็ไปสอนให้รุ่นน้องต่อไปต่อไปป้านิดก็จะทำโครงการอันนี้ก็
ไอ้เบบี้ไอ้เจน ไอ้เบี้ย
ทำเป็นอาหารไทยแต่เป็นอาหารมังสวิรัติเพื่อสุขภาพ
เมียวด้วย เมียวน้อยด้วยเปียปู
นะคะ น้องๆเขาไปต่อยอดกัน
กินเอง
นะคะแล้วก็ตั้งไว้ว่าก็คือครูอาสา
ปูปู
ทีนี้เราเป็นมีทีมครูอาสาเนี่ยที่มาทำเนี่ยเป็นครูอาสา
ใจเก๊ก ไอ้บอกปู ปูไป
เพราะว่าทุกคนก็
แม่ด้วย
ไม่ได้มีค่าตัวไม่ได้มีค่าอะไรนะคะ ทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจกันที่จะมาทำงานชิ้นนี้ ชื่อป้าทีก่อนว่า
ดอกใหญ่ไหมเนี่ย
ใส่เครื่องปรุงรส
ดอกใหญ่ใช่คะ
ใส่หมดเลย
อู้
โอเค ตอนนี้ผัดให้ได้ที่ก่อนแล้วเดี๋ยวถึงจะนำโปรตีน
ใหญ่แค่ไหนเอาวัดดู ใหญ่กว่าหน้าภาษาอีก
จากถั่วธัญพืชต่างๆ มาผัดรวมกัน
อย่างครูตุ้ยเนี่ยทำอาหารไม่เคยเป็นเลย
อะไรเนี่ย
ให้จนกระทั่งแม้กระทั่ง
เห็ดปลวก
เห็ดปวกนะคะเห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวก
วิธีการเลือกของ ทำอย่างไรให้อาหารมันจะอร่อย
เจาะเข้าไป
เพราะว่าเราเป็นคนทานเราต้องนึกถึงคนอื่น สิ่งที่ท่านให้ก็คือ
แม่คิดถึงพ่อโลเหรอ
เป็ นอาชีพของท่านที่ท่านออก
แม่รักพ่อโลเหรอ
ค่ะ
มาให้กับบุคคลทั่วไปโดยไม่ได้ปิดบัง
ทำไม
เทหมดเลย
หนูรักแม่
จ้า
โอเค
เห็ดปวกนะคะ
คือไม่เคยทำอาหารมาก่อนค่ะ
แล้วก็เห็ด
ก็เลยอยากจะเรียนรู้แล้วก็ป้านิด
อะไรเนี่ย